สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม มาหาพ่ออ้วนครับผม <laughs> ครับ ครับผมได้หยังกินเนาะครับ ครับครับขอบคุณครับผม เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาไปหาพ่ออ้วนน้ำกัน ปุ่นละครับบ้านเพิ่นอยู่ในนี่ นะครับ ช่วงบ่ายนะครับ บ่ายวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม มื้อนี้บรรยากาศครึ้มล่มท่านผู้ชม บ้านเราอากาศเย็นแล้วนะครับ เออ จะหนาวบอปีนี้นะครับท่านผู้ชมอากาศจะหนาวบอแต่ว่าก็เริ่มเย็นมาสองมือแล้ว นะครับอ่า นะครับบรรยากาศเย็นแล้วครึมๆนะครับ อากาศเย็นสบาย นะครับพามาหาพ่ออ้วนครับ พ่ออ้วนเขามาสองสามงวดนะครับผม มาหลุดหนึ่งงวดนะครับกับมาเขา งวดสองหกหกสอง งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับหลุดคือหลุด นะครับโอ้ เขายังกับพ่อ พ่อเขาเจ้าวันนี้พ่อ
จ้าบ่แม่นข้าวเหนียว
เขาเจ้าว่ามันเขาเหนียว <laughs> มาตาก
ตากน้ำเล้าซื่อๆแล้ว
เอามาตากมันบ่มีวังตากกันมาครับผม โอ้นะครับช่วงนี้บ้านเฮาก็ เริ่มเกี่ยวเขาแล้วเขาเจ้าท่านผู้ชม เขาเจ้าแล้วก็มาตากนะครับเนาะ เขางามได้หลายป่ะครับ
ได้หลายอยู่งามอยู่
ได้หลายอยู่งามอยู่เอา
เบิ่งเด้อจ้า
ครับเอาครับผม อืม
ไปรถเขาเจ้าเพิ่นนั่นน่ะแต่ว่าสิได้กินน้ำอยู่ดอก
เขาจะจะได้กินน้ำเพลินอยู่แล้วติ <laughs> หนาวเพราะอากาศเย็น
ใช่
โอ้แม่เพิ่นได้ตำศาสตร์อีกแล้ว
มาสี่ลักร้อยสี่
มวยเปิดไพ่
อ่ะสวัสดีครับพ่ออ้วน
เนาะว่าดีว่าดีว่าดี
นะครับ อ่ะสวัสดีครับแม่
ว่าดีคือเพื่อ
นะครับ เพิ่นเอาเขามาลง
เออเพิ่นเขามาลง
เขามาตากท่านผู้ชมเออ
มาตากตากจากแดดนี่ใช้แดด
แดดกับบ่มี
จังไป
เออ
พวกสีกับยามันมันมันแห้งก่อน
ตากรถเบา อย่างที่เขา
เออเอาไปซื้อเนาะ
ค่ะเนาะ
เอาบาทนี่จังได
เอา งวดนี่งวดที่แล้วบ่ได้หิ้วนะพ่อเนาะ
รุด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 
เขาเขางวดเป็นงวดอยู่ท่านผู้ชม
เออเออรุดรุดรุด
งวดหกสองให้สองหกมาหกสอง
อืมรุดแล้ว
งวดที่แล้วหลุด
รุด
อ่าหลุดคือหลุด
เออรุด รุดคือรุด
ต้นไข่ไหม
เกิดบอกแต่ลักร้อยสี่มันมาหน่วยสิบหลายบ่เนาะเอารอบนี้
อ่า ใส่ละครับไอ้ของงวดที่แล้วพ่อ
เงินหมดที่แล้วมันบ่เขาเนี่ย
อ่า ขันว่าเขาเขาโชว์บ่โดนนะพ่อเนาะ
แม่นี่
นี่ขันว่าเขาเขาโชว์บ่โดนท่านผู้ชมบ่เขาเอาพ่ออย่าโชว์หลายพ่อบ่เขา
อืม รักหน่วยมีแต่สาม โซ่ของไม้เลยบัด
<laughs> แม่แล้วก็แม่แล้วขำเลย
แน่แน่
มันเขาเขาจังโชว์โดนถือไว้จักโดนโดนอันอันมันบ่เขาให้เห็นแป๊บเดียว
นี่เป็นเดียว
<laughs> แม่แล้วหัวเออ มีเขามีหลุดนะพ่อเนาะ
เออมันเขามีรุด
มีเขามีหลุดท่านผู้ชม งวดบ่เขาฮักกะว่าบ่เขา
มันเขา
งวดเขาฮักกะเว้าดูเนี่ย
เท่านั้นตัว
อ่าเท่านั้นตัวพ่อมาจะได้หิ้วบ่งวดนี้พ่อ
จากแล้วจะไม่อยู่อยู่
จะได้หิ้วบ่เอาสียังอยู่
ที่ยังมีนะที่
เฮ้บพ่ออ้วนพ่ออ้วน
เยอะสุด
มันมาสองตัวมันต้องเหลือมาตัวหนึ่ง
เออต้องเลียตัวนึงละหนึ่งที่นี่
เออ สีต้องเหลือ
ที่ต้องเลีย
อืม อืม ได้ได้เฮ็ดหน้าบ่พ่อ
บ่ละบ่ได้เฮ็ดดิ
บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าตามหน้ามีอยู่บ่
โดยก็มีอยู่
ให้ให้ให้เจ้าเฮ็ดบ่พ่อ
เออนะ เขาว่ามีหน้าสิบเก้าไร
เออเอาแต่มาชม
เอา นี่ละ
อืม
รอบนี้ นี่บ่ปังยังบ่ว่าเนี่ย
สีบ่ปังบ่ซียูพรว่า
เออนี่บ่ปังปังอืม
นะครับ สี่กับแปด
อืมสี่กับแปดวิ่ง
สี่สี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ด
อืม
แปดแปดศูนย์ แปดห้าแปดเจ็ดเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆอีกเทียหนึ่ง
เขียนเลย
อ่า สี่ยังอยู่ นะพอเนาะ
เออที่
อันนี้แม่นยังนี่พ่อหกนี่
หกแปดศูนย์สามตัวบ่
เขียนไว้เฮ็ดหยัง
เออเขียนไปสิเลยคือหลักร้อยเนอะ
เขียนหลักร้อยไว้ให้บ่นี่
แม่นบ่นี่
สบายใส่เออแม่นี่ตัวหนึ่งตัวที่
หกแปดศูนย์เนี่ย
หกแปดศูนย์
สามตัวคือหกแปดศูนย์
หกแปด
เอา
บ่แล้วตัวพี่นี่มัก
มักตัวไหน
ที่เจ็ดพี่แล้ว
มักสี่เจ็ดพี่บ่
อ่า
เน้นเน้นลักใดสี่กับแปดเนี่ย
เน้นหลักนี่ละ
เน้นลักสี่เอานี่ไปเขียนหกแปดศูนย์
ไปเขียนตัวนี้มันนั่นเขียนได้
อ่า เอาถ่ายจับมีสามตัวบ่หรือบ่จับงวดเนี่ย
หกเลย
เอาหกใส่
เอาท่านหกหลักร้อย
หกสี่เจ็ด
หกหกหกใส่รถต้มนี่ละ
หกสี่เจ็ด อืม
หกสี่เจ็ด
พูดถึงไอ้ทาทานี่ก็ตรงกับของปูเลย
ปูวัดผู้เนาะ
ปูเจ็ดสองบอ
ฮะ
ปูเจ็ดสองเราบอกเลย
เก๋โอ้
เราเราว่าเราเด่นหกสี่แล้วว่าเอาเจ็ดใส่
เออ
ก็จะเป็นเจ็ด
มีแต่หก
เจ็ดสี่หกต่อของพ่อนี่หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ดครับเออมันกลับกันมา
เอาหกใส่ อืม
หกพันเจ็ดหกสี่สี่เจ็ดสี่หก
เออ
เจ็ดสี่หกอันนี้หกสี่เจ็ด
โอ้อากาศอากาศ
อากาศ
อากาศเย็นเป็นแต่นอนดีเนาะพ่อเนาะ
โอ้เย็น
เริ่มหนาวแล้วเนาะ
เออ
สีหนาวๆเนี่ยลมบีบี
มักว่าอากาศแบบนี้
ก็มักอยู่แต่
เนาะดีก็ฮ้อนเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่แม่นอยู่อืม
เออ มาฮ้อนแหละ
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าพอท่านเถิงเสียแขนยาวแบบ
ให้ได้ใส่จักปีนะเถอะพ่อเสื้อแขนยาวก็ได้
สเก็บ สเก็บฟิล์ม
<laughs>
ใส่สเก็บฟิล์มหนาแม่นอยู่หนาวคัก
โอ้ปีกายก็บ่ได้ลงเสียยาว
น้ำบ่อาบ
ปีกายบ่ได้นุ่งแม่จะว่าได้เย็นจักมือสองมือนะ
แต่ว่ามันมันบ่หนาวปานใดพี่ที่
เอาเอาให้บ่ได้อาบน้ำนะปีนี้
แต่เขาจะว่าปีนี้จะหนาวกว่าเก่าเด้
ให้มันหนาวนะ
จะหนาวกว่าคู่ปีที่พ่อ
มันบ่ได้บ่ได้ดังไฟฝิงมันธรรมดามันสิดังไฟฝิงบ่ล่ะ
เออ
อืม
ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าอันนี้บ่ได้ดังในปีที่แล้ว
อืม
มันบ่มันบ่หนาวคัก
อืม
หนาวพอสุดเลยซำนี้ล่ะ
ปาด บ่บ่ฝันดีบ่แม่
ไปสัตว์งามงาม
ฝันบ่ฝันนั่น
บ่ฝันอืม
งานนี่ ฝันบ่คิว
เบิ่งอืม
ฝันแปดสองออกหกสอง
เจ้าของฝันบ่คิว
โอ้ย ฝันได้แปดสองออกหกสองบ่ถือมัน
เราตำผู้เดียวพร้อมนี่ท่านผู้ชม
พื้นเท่าใดแม่สัตว์
จักแต่ว่า ได้ขาย
อันนี้ให้เป็นสองพับแมันบ่แม่
รถไถท่านผู้ชมเอ้ยบ่แม่นรถไถ
อุ้ยจัน
รถอีแตนเพิ่นไปเอาอ่าเอาเขามาตาก เขามาตาก อืม
ก็เลยเขาหลายก็พอ
เพิ่นได้เขาหลายปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้เขาหลายท่านผู้ชมเนี่ย
ที่บ่ไปตากปะ
อ่ะ
มีเขาเจ้าจังมวน
มันนอนเขา
ในนอนเฝ้า
อืมในนั่นเฝ้าอยู่อยู่วัดก็ได้
เอา
บ่พอเขาก็รักแล้ว
บ่เฝ้าฮอลัก
<laughs> ทุ่ม
เอานะครับ
ตัวไปฟ้องเขา
ไอ้ตำผู้เดียว
ในนอนเฝ้า
ทำผู้เดียว
โอ้ท่านผู้ชมอยู่บ้านเห็นแต่ผู้หนึ่งสอดผู้หนึ่งตำ
อืม
อยู่นี่สอดเองตำเอง
ทำเองมันบ่ยาว
อ่า
อืมเพราะว่า
เอา
เอานี่ละ
เน้นลักซี
นี่ลักซี่
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชม
เออเขียนเลย
ถ้าสามตัว
อืม
ไอ้ลักซีเน้นสี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ด
หกได้
เอาหกใส่
เออ
เน้นตัวไหน
เน้นสี่เจ็ดเนี่ยตัวเดียวเออตัวเดียวเนี่ย
เน้นตัวนี้สี่เจ็ดหกสี่เจ็ด อ่าถ้าผู้ใดมักหกสี่ศูนย์หกสี่ห้าก็จับเอา
เออจับเอา
เจ้าพ่อเน้นสี่เจ็ด
อืม
ลักแปดเป็นตัวร่อง
อืมเป็นตัวต้อง
แปดศูนย์แปดห้าแปดเจ็ดเอาเดี๋ยวเบ้าเถาเขียนให้ท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจออันนี้เบ้าเถาเขียนให้ตัวยังไง
กันได้สิ
นะครับเพราะว่า เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าเอาเบ้าเถาเขียนให้น้ำในเด้อ
อืม
นะครับเขียนให้ตัวยังไงนี่ของพ่อเพิ่น อ่า สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม แคปหน้าจอ นะครับของพ่ออ้วนเข้ามาสามงวดนะครับหลุดหนึ่งงวด
หนึ่งงวด
แล้วก็มาเข่าสองหกหกสอง
อืม
แล้วก็มาหลุดงวดที่แล้วหลุด นะครับท่านผู้ชม อ่างวดที่แล้วนี่ หลุดทั้งเลขวิ่ง
หลุดทั้งเหล็กวิ่งเมื่อเขา
อ่าแต่ว่า ของพ่ออ้วนนี่ถ้าจับคู่บ่เข่าเลขเด่นก็ยังมาได้คืองวดหาเก้าเนาะพ่ออ้วนเนาะ
เออแมนอยู่
งวดหาเก้านี่ออกห้าเก้าให้เด่นห้ากับเก้า
เออกับเก้ากับบ้านนับกัน
เลขวิ่งมาน้ำกันแต่ว่าบ่ได้จับคู่ให้นะพ่อเนาะ
อืมไม่ได้จับหาเก้าเก้าหา
อืม อืม พันงวดบาทบาทมางวดสองหกสองพอเพิ่นให้สองหก มาทั้งเลขวิ่ง นะครับกับมาทั้งเลขจับคู่
อืมเก้าหกสอง
อ่า
รักจับขึ้น
อ่ามามาตัว
อืมสอง
เลขติด
สองสองกับ
เลขติดพ่อให้เลขติดคือมีเก่ามีหกมีสองนะพ่อเนาะ
เออมีกับมีสอง
อืม อ่า เอางวดนี้เน้นที่หลักสี่
อืมสี่ได้งอน
อืม สี่
มันออกสี่แล้วมันต้องสี่อีก
ต้องมีสี่อีก
เออต้องสี่อีกลักทิพย์หรือไป
กับ
อาจจะถือลักทิพย์พอดีสี่ก็ได้
สี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ดกลับตัวด้วยได้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ เออครับตัวด้วย
เอาลืมเขียนให้เพราะเอาว่าเขียนให้ เอฟ ซี นำกลับตัวน้ำเพิ่นว่าอย่าลืมบอก เอฟ ซี กลับน้ำเด้อมัน
เออ ทำเนี่ย
กลับด้วย
อืม กับตัวด้วยกับด้วยก็ได้ เด้
กลับน้ำพอเพิ่นว่า นะครับหาลอตเตอรี่แล้วท่านผู้ชมเด้อเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับอ่า ครับผมสี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ด ถ้าผู้ใดมักลักแปดกับแปดศูนย์แปดห้าแปดเจ็ด
เออมักแปดแปดศูนย์แปดห้าแปดเจ็ด
อืม ครับ สามตัวเอาลักร้อยเอาหกใส่ หกสี่เจ็ดตัวเน้นผู้ใดมักหกสี่ศูนย์หกสี่ห้าจับใส่นะพอเนาะ
เออ
อืม
จับใส่เลยจุดมันแล้ว
จับใส่เลยอืม ปีใหม่บ่ได้ลงไปหาลูกบ่ได้ไปไสบ่พ่อ
เขาบอกไปอยู่แต่ว่าจักสิไปว่าไปบาด
เขาสิขึ้นมา
อืม อ
เอือเขาขึ้นมาหาเยอะปีนี้
ม อืม
ปีที่แล้วเขาบ่ได้มา
ปีที่แล้วบ่ได้มาแต่มีแต่พอลงไปเด้เนาะปีที่แล้วเนาะ
เออเออลงไปลงไปสงกรานต์
อืม ลงไปสงกรานต์บ่
อืมบ่ได้ปีสงกรานต์
อืม
แล้ว
สงกรานต์
อืม
ปีใหม่ก็ว่าพี่สงกรานต์เขาไป
อืม
มาก็สิมาคู่เดียวมา
บ้าน
ลูกลูกชายลาครับมา
ออกไสลาอืม
ลูกชายกกบ่ได้มาเพราะว่าแม่เมียเขาอยู่จังหวัดกาญ
อ๋อ
เมียไปเฝ้าเมียไป เออเฝ้าแม่เนาะ
อืม
อยู่เป็นหมู่แม่ก็เลย
ปีนี้สิบ่มาไหม
อืม
เขามีกิจการในพุ่นมีสวนมีสวนบักกูดมีสวนอันนั้นนี่บักพริก
พุ่นอ่า อ่า
เขียหยังเขาปลูก
เอานะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมพ่ออ้วน
เอา
เอฟ ซี ก็ถามก็รอ นะครับ
เออสิ
นะครับ
มันยังเงากับพวกเขาต้องเนาะ
อ่า พอเงานี้มาเล็กวิ่งอยู่ดิเนาะ
ที่ลืม
บ่มา
บ่มาบ่
บ่มาเลย
หลุดที่กัน
หลุดคือกัน
โอ้หลุดหลุด
<laughs> หลุดที่กันบ่สองเซียน
หลุด ท่านไป
บ่มากับบ่มาคือกันบ่
ท่านไปหาไป
ยังครับยังจะไปหาเพิ่นอยู่ใกล้ๆนะครับไปหาคือเก่า
บ่ อืม แม่นอยู่
นะครับมีงวดเขางวดหลุดล่ะครับผม
เออไม่เขารู้ขึ้นแล้ว
เออ เพราะว่าทุกเซียนนะครับเนาะ
อืมก็สุดเสียนได้ได้กัน
เออมีเขามีหลุดบ่มีไผให้เขาสู่งวดท่านผู้ชมนะครับเพราะเพราะว่าก็บ่มีผู้ใดฮู้
มีมีสี่สี่บ่นั่นเนาะบ่ถือเนาะ
อืมมันออกเบิ้ลไหมพ่อ
เออมันออกเบิ่น
มันออกเบิ้ลแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ก็บ่เข้าท่านผู้ชมออกเบิ้ล
แม่แม่แม่นอยู่หลักร้อยก็เป็นศูนย์ซ้ำ
เออ เอางวดนี้พ่อว่าสี่อยู่
นะสี่อยู่ได้สี่
สี่ศูนย์
ทำเลย อืม
สี่ห้าสี่เจ็ดนะครับเน้นหลักสี่ ถ้าหลักแปดแปดศูนย์แปดห้าแปดเจ็ด นะครับสามตัวหกสี่เจ็ด เม็ดเดียว เอาไปเลยพ่อเพิ่นว่า
อืมไปเลย
มันจะบ่มาหกแปดศูนย์นี่บ่ตัวที่เขียนนี่บ่พ่อ อ่า
เป็นเอาที่ที่
<laughs> อันนี้ก็พ่อ
เขากระสุนได้ได้หัวได้ยิ้วด้วย
บ่ได้หิ้วเลยเออ
ถือแปดได้ยิ้ว
โซ่กับบ่ได้โซ่โดนจะไปโซ่เพิ่นโดนบ่ได้ได้พ่อมันบ่เข้า
แม่นอยู่
เออเฮาว่าต้องโซ่แวบๆเออเห็นแวบๆพ่อมันบ่เข้า แต่ว่าคันเข้านี่เขาเขาจับโซ่โดนๆเออ
กันเข้านี่เว้าโดนๆบ่
โอ้โดนๆ
เออแม่น สี่จะโตดอกเอา
เอา นะขอบคุณพ่ออ้วนครับผม
เอาเอาเอาหวัดดี
ค่ะขอบคุณค่ะพ่ออ้วน
อ่าครับหวัดดีครับผมเอาหวัดดีครับแม่หวัดดีคร
หวัดดีหวัดดีหวัดดียูทูบเบอร์
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
ับ ขอบ
ยูทูบเบอร์หวัดดีเออไป
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
กลับกลับกลับ